อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สนทนาในรายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือเป็นแถมหนึ่งประเด็นตีน่าสนใจขนาดเลยเจ้าตีหลากหลายชุมชนสามารถนำไปต่อยอดได้แล้วก็นำแบบอย่างการเนี่ยเรื่องของการพัฒนาที่ดินนะเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเอาไปเป็นต้นแบบได้เลยนะเจ้าเป็นแบบอย่างตีดีขนาดนักเลยเพราะว่าในวันนี้เจ้าช่วงอู้จ๋าสนทนาเขาจะอู้กันเรื่องของการพัฒนาลำน้ำโจ้สู่สิบคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขและในวันนี้เจ้าในรายการของเขาก็ได้รับเกียรตินะเจ้าจากแขกรับเชิญสุดพิเศษจากนายนทีดำรงนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายหลวงเข้ามาห่วมอู้จ๋าในรายการของเราในวันนี้เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ยินดีจัดนักนะเจ้าขอห้องว่าท่านนายกอีละกันเนาะ
ยินดีครับ ครับผม
เจ้าถามถึงเรื่องอันคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขเนี่ยเจ้ามันมีที่มาตีไปจะได้เพราะว่าหันว่าตีเนี่ยเปิ้นตั้งเก้ากันตีสวนสาธารณะสิริสุขอนันต์จังหวัดเจียงใหม่
ครับ แม่นครับ คือแต่เดิมเนี่ยลำน้ำโจ้ของเราก็คือลำน้ำเป็นห้วย
เจ้า อืม เจ้า
ธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่าตังเหนือเนี่ยเรามีโหงฆ่าสัตว์ ของสุขาภิบาลสมัยนั้น
อ๋อ เจ้า
แต่ละวันเนี่ยก็จะฆ่าสุกรวันไหนเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว
เจ้า
สุดท้ายลำน้ำโจ้เฮาก็กลายเป็นลำน้ำเน่า
อ
มีตึง
ื ม
ขนตึงขี้ตึงไส้อย่างเน่าตลอดลำน้ำคนที่เดือดร้อนแต่ก่อนมาจนถึงมหาวิทยาลัยพายัพ
อ่า เจ้า เจ้า
นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮาจากลำน้ำห้วยผ่านต้งผ่านนามากลายเป็นลำน้ำที่เสียไป
อืมเจ้า
นะครับ เฮาเมื่อเข้าไปเป็นเทศบาลเรียบร้อย เฮาก็ว่าเอ๊ะจะเนี่ยจะใดดีหา
เจ้า
เพื่อที่จะต้องแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย
เจ้า
ประกอบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระเทพเสด็จเปิด
เจ้า
สำนักงานเทศบาลนะครับ แล้วก็ได้กล่าวถวายรายงานกับพระองค์ท่านว่าเราอยากจะมีสวนสาธารณะ
อืม
พระองค์ท่านก็บอกว่าอย่าลืมพวกฉัน
อื
ก็ได้
ม
ทูลกับพระองค์ว่าอย่าลืมพวกฉันเนี่ยจะฮื้อเนี่ยจะใด เปิ้นก็บอกว่าพวกฉันจะแก้แล้วอย่าลืมทำทางเดิน
เจ้า อื
นะครับ เฮาก็
ม
รับใส่เกล้าเพื่อที่จะนำมาปฏิบัติ
เจ้า
เมื่อเทศบาลได้หันสภาพโดยทั่วไปแล้วก็ว่าเออเอาละ เฮามีสตางค์อย่างพอสมควรนะครับกับประชุมประชาคม
เจ้า
ประกอบกับเมืองเจริญขึ้นมา มีบ้านจัดสรรอย่างขึ้นมา
เจ้า
พื้นที่สีเขียว มีความจำเป็น
อืม เจ้า
มีความสำคัญ
อืมแม่น
เฮาก็เลยมาซื้อตี้ฝั่งตรงกันข้ามสำนักงานเพื่อสร้างเป็นสวนสาธารณะนะครับ
อืม เจ้า
สร้างสวนสาธารณะเฮามีอยู่เสาห้าให้
อืม
ในขณะเดียวกันที่ลำน้ำโจ้ของเฮาเฮาก็ปรับ
เจ้า
นะครับปรับโดยเนี่ยจะได้เฮาก็เริ่มทำผนังทำทางเดิน
อื
นะครับนั่นคือสิ่งที่เฮาได้ทำ
ม เจ้า
แล้วก็ควบคู่ไปกับการปิดโรงฆ่าสัตว์
อื
เมื่อปิดโรงฆ่าสัตว์ปุ๊บเนี่ยเฮาใช้เวลาประมาณ
มเจ้า
สามถึงห้า ปี
เจ้า
กว่าจะฟื้นคืนสภาพน้ำที่เน่าให้เป็นลำน้ำที่ดีขึ้น
โอ้ แสดงว่าตั้งแต่ตั้งเก้าการทำงานของตั้งเทศบาลสันทรายหลวงนี่คือทำมาโดยตลอด
ทำมาโดยตลอดเริ่มก็คือพระองค์ท่านเสด็จเปิดอาคารเมื่อปี
เจ้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดละอ้อ
แล้วก็ปี ห้าสิบสอง เขาก็ค่อยเริ่มทำ
เจ้า โอ
นะครับนั้นเมื่อ้ เราทำเรียบร้อยประกอบกับลำน้ำโจ้เนี่ยจริงๆเป็นสาขาหนึ่งที่ฮับน้ำจากลำน้ำแม่กวง
เจ้า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำแม่กวงปุดคันผนังน้ำแม่กวงปุดน้ำไหลลงน้ำโจ้หมด
อืม อ๋อ เจ้า
ก็มาท่วมชุมชนแบบว่าจะเป็นพิมุกสันทรายวิลเลจซึ่ง
อืม เจ้า
ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มใกล้ลำน้ำแม่ขาว
แม่นก่า
น้ำกระท่วมนักเลยเป็นปันหลังตอนนั้นนะครับเฮาก็ว่าบ่ได้ละจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเมืองไปพร้อมกัน
เจ้า แม่น เจ้า เจ้า
บ่ใช่ว่าปิดแล้วก็เอาแค่น้ำเสียอย่างเดียว
อ่า
เฮาก็ทำผนังกันดิน
เจ้า
เติมเข้ามาเพื่อที่จะแปลงทางเดิน
โอ
ตามแนวพ้ระราชดำริที่ได้มอบให้กับเฮานะครับ
เจ้า อืม
แล้วก็เนี่ยจะได้เพื่อที่จะให้ได้ลำน้ำเมื่อเฮาสำรวจตลอดแนวลำน้ำ
เจ้า
ปรากฏว่ามีผู้บุกรุกก่อนนัก
อ่า
นะครับ เฮาก็เลยตั้งโครงการมาหนึ่งโครงการ
เจ้า เจ้า
ที่ใจชื่อว่าหลวงไม่รุกที่ราช
อ่า
ราชไม่รุกที่หลวง
โอ
นะครับดังนั้นก็ที่เอกชนกับที่หลวงที่หลวงคือที่ลำน้ำ
้ เจ้า
วิธีการของเฮาเฮาก็คือส่งไปขอสำนักงานที่ดินรังวัดสอบเขต
เจ้า
แล้วก็ปักหลักเขตให้มันชัดเจน
ฮือเป็นตีสบายใจกันเลย
ตึงสองฝ่าย
ตึงราชตึงหลวงเนาะ
บ่ได้ลุกกันละครับอยู่ตองของภายของมันแล้วก็เฮาก็เอามาปรับนะครับ
แม่น อืม เจ้า
ปรับเนี่ยจะได้เฮาแปลงตางเตียว
อืม
เลียบลำน้ำโดยใช้งบประมาณของเทศบาลเนี่ยเอาที่สวนเทศบาลเป็นส่วนกลาง
เจ้า
แล้วก็เอามาตั้งใต้ได้สี่กิโล
อื ม เจ้า
ขึ้นไปตั้งเหนือได้แหมสี่กิโลแปดกิโล้
โอ
แล้วก็ทำตางเตียวนะครับในวาระสำคัญต่างๆของชาติเฮาก็เจิญจวนจิตอาสาไปปลูกต้นไม้ไปหยังนะครับ
เจ้า ดออ้อ
เมื่อไปปลูกไปหยังเรียบร้อยต้นไม้ก็เขียวคลึ้มขึ้นมา
เจ้า
ปลูกต้นไม้อย่างเรียบร้อยคนก็มาออกกำลังกายมาใช้ประโยชน์นะครับ
อื ม เจ้า เหมือนตามภาพที่เขาหันอยู่หน้าคณะนี่คือ
แม่น
ประชาชนได้ใช้ประโยชน์
อย่างจริงจังครับนี่คือสงกรานต์
จากโครงการนี้เลย
จากโครงการนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเรามาจัดอย่างนี้คือภาพที่ของ
โอ้
อ่า ปีใหม่เมือง อันนี้ลอยกระทง
เจ้า อันนี้คือสลัดภาพลำน้ำตี
เน่าเสีย
ท่านนายกบอกตะกี้คือมันเหลือเข้าเลยนะน้ำเน่าตีว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์อะไรอย่างต่างๆน่ะ
ครับ หายไปหมดละ
พอล่อพอตึ้งเขียวตึ้งจุ่มแล้วก็หน้าแอลหน้าเดินหน้าพักผ่อนหย่อนใจขนาดเลยมีหลากหลายกิจกรรมขนาดกะเจ้า
ครับ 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 มีหลากหลายกิจกรรมแล้วแต่ช่วงฤดูกาลเราอยากจะให้เป็น
อืม ดอกปรับเปลี่ยนไป
เป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
อืม
เมื่อเราทำได้ตลอดลำน้ำ
เจ้า
เราก็มีแนวคิดหลังจากที่รัฐบาลบอกว่าจะเนี่ยจะได้ปรับหลังบ้านเป็นหน้าบ้านสร้างงานให้ชุมชน
อ่า เจ้า
ก็เจิญจวนเปิ้นว่าคนที่เปิ้นมีบ้านอยู่ติดลำน้ำเนี่ยคุณเปิดมาแล้วทำค้าขาย วันนี้มีร้านหนึ่งซึ่งซึ่งไผ่ก็คงจะชอบอยู่คือ
เจ้า
อ่า ตอบสนองในทุกกลุ่มทุกวัยร้านบัวหลวง
โอ
ร้านกาแฟครั้บ อยู่ใกล้เทศบาลคนก็ไปนะครับอย่างจุดเนี่ยมีจุดที่ออกกำลังกาย
เจ้า อ่าเจ้า
จุดตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของ
เจ้า
อ่า งานยี่เป็งนะครับ ก็จะเนี่ยให้พี่น้องชาวบ้านสามารถเป็นพื้นที่สาธารณะไปใจ
เจ้า เจ้า
แทนที่คนจะต้องเข้ามาในเวียงมาแออัด
อื ม
ลดการจราจร
แม่นเจ้าเศร้าห้าไฮนี่ถือว่ามีประโยชน์ทุกตารางนิ้วเลยนะเจ้าเป็นประโยชน์โดยส่วนรวมและส่วนกลางจริงๆเนาะถ้าเฮาอู้ในมิติของความยั่งยืนแน่นอนเจ้าด้านสิ่งแวดล้อมเฮาก็บ่เคยละ
นะครับ แม่นครับ แม่นครับ เฮาบละครับ
พอตั้งแต่ตีเฮามาย่าการเข้ามาเฮาก็ต้องเริ่มเลยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาละ
ถูกครับ
เฮาพัฒนาต่อยอดจะไดผ่องเจ้าจนมันเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้
เฮาก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับเพื่อว่าหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือใส่ใจ
อืมการติดตาม
และขอพี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วม
เจ้า อ่า
ช่วยกันดูแลรักษาไม่ใช่ว่ามาใจอย่างเดียว
อืมเจ้า
นะครับ แล้วก็สันทรายเป็นเขตที่อยู่ติดเมือง เพราะเป็นเขตที่อยู่ติดเมืองปุ๊บเนี่ย
อืม
พื้นที่สีเขียวเป็นความจำเป็น
เจ้า
นอกจากส่วนสาธารณะส่วนกลางแล้วเราไปเติมพื้นที่ตามหมู่บ้านแหม
เจ้า อืม
แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณแหมกำหนึ่งนะครับ
เจ้า
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ พระคณิษฐาธิราชได้เสด็จเปิดสวนของเขานะครับ
เจ้า โอ
เปิดสว้นแล้วหลังจากนั้นแหมสักเดือนปลาย
เจ้า
เปิ้นพระราชทานชื่อว่าเป็นสวนสิริสุขนันท์
อ๋อชื่อสวน
นะครับ ครับ
สิริสุขอนันต์อ๋อ
ครับแปลว่าเป็นสวนที่สนุกสนาน
เจ้า
แล้วก็เป็นสวนที่เป็นมงคล
ดอ
นะครับ ซึ่งก็เป็นมงคลสำหรับคนสันทราย เป็นคนสำหรับ
เจ้า
อ่า เป็นมงคลสำหรับคนเจียงใหม่ตึงหมด
เจ้าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแต่ๆเลยตี
นะครับ ถูกครับ แม่นแล้วครับ แม่นเลยครับ
มอบให้กับเจ้าจังหวัดเจียงใหม่เลยแล้วกันเนาะเจ้าเนาะอืม
แม่นครับ แล้วก็ในวาระพิเศษนะครับเจ็ดสิบสอง
เจ้า
พรรษารัชกาลที่สิบนะครับ
เจ้า
รัฐบาลได้เลือกลำน้ำโจ้นะครับ เป็นหนึ่งในสิบ ลำน้ำคลองสวยน้ำใสเพื่อเฉลิมพระเกียรติสำหรับ
ดู
รัชกาลที่สิบ
แสดงถึงความสำเร็จของการทำงานของเฮาตัวเอง
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมตัวเองนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคประชาชนและหน่วยราชการตึงหมดบ่ใช่แค่เทศบาลอย่างเดียวนะครับ
อืม เจ้า โอ้ เนาะ ถ้าเฮาทำคนเดียวก็ถ้าจะบ่ไหว เฮาต้องยอมรับตรงๆเนาะ
แม่นแม่นครับ
เฮาก็ได้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน
ครับ
ที่สำคัญเลย พี่น้องประชาชนก็คือความร่วมมืออันนี้จัดดีเลยนะเจ้าอืม
แม่นแม่นครับ ครับ และเป็นพื้นที่ที่หลากหลายคนมาใจตั้งแต่ละอ่อนน้อย
เจ้า แม่นก่า
จักรยานขาไถนะ
<laughs> เออ
นะครับแล้วก็ไปจนถึงคนใหญ่ โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่ามาออกกำลังกายมาเดินเขามีสนามเปตองเนี่ยนะครับเพื่อคนได้ได้เล่น
เนาะ เจ้า อืม เจ้า เหมือนกับเป็นศูนย์จุดฟอกปอดของเฮาเลยอีเตอร์นาศูนย์แบบจำเป็นเลยนะเจ้า
นะครับ จำเป็นเลยครับ เป็นจำเป็นของเมืองละ
แล้วก็ อ้อนะเจ้า
นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบสำหรับที่อื่นนะครับ
อ้อเจ้า
อันนี้ก็คือได้รับความร่วมมือ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็มาฮื้อกำลังอกกำลังใจนะครับ
เจ้า
ตั้งแต่ระดับท่านปลัดมหาไทยนะครับ ก็มาแวะเวียน
เจ้า
แล้วก็หน่วยราชการโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
อืม เจ้า
ในกระทรวงมหาไทยนะครับ ผู้
อืม
ผู้ว่าก็ได้ไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนดูลำน้ำของเราอยู่แล้ว
เจ้า เจ้า คือเปิ้นก็บ่ละเฮานะเจ้าเนาะเพราะว่าเฮาเป็นชุมชนใหญ่ตัวสำหรับสันทรายหลวงนะเจ้า
ครับ ครับ
เล่าบรรยากาศข้าเจ้าให้ฮู้เจ้าท่านนายกว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินณวันก่อนที่เปิ้นมาแอว
ครับ
มากอยมาพอ ความรู้สึกเฮาเป็นจะไดของหน้าเวลานั้น เจ้าโลเปิ้นมาหาเลยกาก็ว่าเปิ้นได้ติดต่ออย่างมาก่อนก็เจ้า
เออพอพอเปิ้นเลือกนะครับ รัฐบาลเลือกว่าเอาเต้นเนี่ยเนอร์เป็นพื้นที่หนึ่งในสิบคลองสวยทั่วประเทศนะครับเฮาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับหลังจากนั้นท่านนายกกับคณะเปิ้นก็ได้ถือโอกาสมาติดตามงานในส่วนของจังหวัดเจียงใหม่ละปูน
อ่า เจ้า เจ้า เจ้า
แล้วก็ได้มาถือโอกาสคิกออฟ
อืม
นะครับ โครงการนี้ที่เทศบาลสันทรายหลวง
เจ้า เจ้าบรรยากาศในวันนั้นเป็นจะไดพ้องเจ้า
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้พอเฉพาะลำน้ำท่านก็ได้ให้
เจ้า อืม
แนวคิดนะครับและก็ที่จะบูรณาการว่าในพื้นที่ของสันทรายเนี่ย
เจ้า อืม เจ้า
ถ้าเฮาพอตามแนววงแหวน แม่ริมมาสันทรายไปสันกำแพง
เจ้า
สันทรายจะเป็นแหมโนดหนึ่งของแหล่งที่มีประวัติศาสตร์ หรือว่าเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
เจ้า อ้าว
โดยที่จะให้ชุมชนเข้ามาเติม เพราะชุมชนสันทรายก็เป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับอย่างเช่นเขามีพญาผาปราบสงครามซึ่งต่อสู้เรื่องภาษีหมากพลู
เจ้า เจ้า อ่า เจ้า
ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ละมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
เจ้า
มีผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบว่าจะเป็นข้าวแตน
อืมเจ้า
ที่บ้านป่าตอง จะมีเรื่องเครื่องเงิน ซึ่งเครื่องเงินเนี่ยเป็นเป็นเอกลักษณ์ของสันทรายนะครับจริงๆเจียงใหม่มีสองตี้
อ้อ เจ้าอืม
คือตี้งัวลายแล้วก็ตี้แม่ย่อย
เจ้า หัวลายตีหนึ่ง น่า
สองลายนี่มาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์
เจ้า
แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ยังมีชีวิต งัวลายเนี่ยก็จะมีที่วัดศรีสุพรรณที่เปิ้นจะตีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
แม่นเจ้า แม่น
แต่ถ้าท่านไปบ้านแม่ย่อยเปิ้นก็จะตีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เป็นเสียงที่อยู่ในชุมชน
โอ้
ครับ
เป็น เป็นศิลปะวัฒนธรรมโบราณตียังมีลมหายใจนะเจ้าเนาะ
แม่นแม่น ถูกครับ
แล้วเราก็ยังส่งเสริมแหมตัว
ยังคงส่งเสริมอยู่นะครับ
ดอจากจุดจุดเดียวนี่นะลำน้ำโจ้นี่สามารถที่จะ
ครับ เชื่อมต่อไปยังจุดอื่นได้
โอ้
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในด้านของวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนี่ได้เลยนะเจ้า
ครับ ถูกได้ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแล้วก็เฮาก็เสริมอย่างกิจกรรม
โอ้โห เจ้า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในเจียงใหม่ อย่างเช่น
อืม
ปีใหม่เมืองเนี่ยเฮามีพระนะครับใส่บาตรทางน้ำ
ดอกกำลังก็จะถามเนี่ยเจ้าว่า
นะครับ
เอ๊ะแต่เกียตีหันว่าใส่บาตรทางน้ำเนี่ยเปิ่นไปใส่ลำน้ำไหนจ้า
ลำน้ำโจ้เนี่ยครับงามๆได้บรรยากาศนะครับ
ลำน้ำโจ้เนี่ยเลย โอ้ยเจ้า
แล้วเฮาก็ยังเชื่อมทำโครงการนะครับกวงโจ้ขาวกวง
แปลว่า
คือลำน้ำแม่กวงเนี่ย
อ๋อ
ไหลมาจากเขื่อนแม่กวงนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีสาขาลำน้ำอยู่พอสมควร ลำน้ำคาวก็มี
เจ้า
ลำน้ำคาวจะลุกตังแม่โจ้มา แต่ลำน้ำโจ้เขาจะเป็นตัวเชื่อม
เจ้า อืม
ในช่วงหน้าแล้งลำน้ำคาวก็จะลดลงไป
เจ้า
ดังนั้นเราทำโครงการเชื่อมต่อโดยลำเหมืองแม่ย่อย
อา
เติมน้ำจากน้ำแม่กวงเอามาใส่ลำน้ำโจ้
เจ้า อืม
แล้วก็มาช่วยเจือจางน้ำเสียที่ลำน้ำขาว
อา
สุดท้ายน้ำขาวก็จะไหลวกเข้าลำน้ำกวงแหมรอบ
อืม
ที่ตำบลชัยสถานที่เปิ้นแปลงบัดเดียวเนี่ยแปลงอันสี่แยกใหม่ใหญ่ๆนะครับ
เจ้า เจ้าอา
อันนั้นนะครับ นั่นก็จะเป็นกลายเป็นว่าเนี่ยคือฝั่งตะวันออกของลำน้ำปิงมีมีระบบสิ่งแวดล้อมและลำน้ำที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
มันเกื้อหนุนกันแล้วหมุนเวียนไปในเชิงตีแบบสิ่งแวดล้อมพัฒนาไปตัวนะเจ้าเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
จื่อ จื่ออย่างก็เจ้าแหมกำเตอะ
กวงโจ้ขาวกวง
กวงโจ้
น้ำแม่กวงผันลงมาสู่น้ำโจ้
ขาว เจ้า
ผันไปน้ำแม่ขาว แล้วก็ปิ๊กเข้าลำน้ำแม่กวงแหมรอบหนึ่ง
ขาว โอ้ท่อ
นะครับ
จำจื่อกันฮื้อดีๆ
ครับสี่ <laughs> สี่พยางค์ครับผม
<laughs> เจ้าเป็นการหนุนน้ำนะเจ้าคือน้ำ
แม่นแม่น
น้ำแต่ละในช่วงจังหวะช่วงเวลาก็จะมีน้ำตีสะอาด
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดอะไรอย่างได้แหมหลายๆอย่างเลยนะเจ้า
ได้ครับ
นี่เป็นโครงการที่ดีขอให้ทำอย่างเข้มแข็งต่อไปเนอะ
แม่นครับ
แล้วก็ถ้ามีโครงการมีกิจกรรมอย่างดีๆ มาอู้มาจ่าในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือได้แหมนะเจ้าเนอะเออกำนี่ถ้าอู้จ๋ามาถึงตรงนี้เจ้าหลายคนก็คงสงสัยรวมถึงข้าเจ้าตัวเองนอกจากจะสงสัยแล้วยังสนใจตัวเจ้าคุณผู้ชม
แม่นครับยินดีครับยินดีครับ ครับ อืม
ถ้าในหมู่บ้านของเขาอยากจะเข้าไปศึกษาดูงานแล้วเจ้า เอาเป็นแบบอย่างนี้เขาไปได้ที่ไหนอย่างใด
ด้วยความยินดีครับ
โอ
ไปที่เทศบาลได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
้ เจ้า
บ่ว่าจะเป็นติดต่อทางโทรศัพท์ยังอย่างได้
อืม ได้เลยเจ้า
สบายๆนะครับ แล้วก็ไปแวะเวียนแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
อืม อืม
โดยหลักการที่ว่าปี้หูสอง
อืม
น้องหูหนึ่ง
ดอกเปิ้นมีจื่อหมดนะคุณผู้ชม
นะครับแล้วก็แลกกัน
เดี๋ยวก่อน
อ่า
ปีหู้สอง
น้องหูหนึ่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะ
หนึ่ง อ่า
แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เพราะว่าบ่ใช่ว่ามีการลำน้ำนะครับแต่เราเติมเรื่องฝาย
เจ้า เจ้า อ่
นะครับ เพราะว่าฝายเนี่ยเหมือนกับ คือเวียง วันนี้คือเวียงเนี่ยน้ำก็บ่ได้เข้ามานัก แต่มีระบบฝายที่สต็อกน้ำไว้เป็นช่วงเป็นช่วง
เจ้า
ลำน้ำโจ้เนี่ยเรามีฝายอยู่
เจ้า
สิบหก จุด
สิบหก จุดระยะทางของลำน้ำโจ้นี่ยาวต่อใดเจ้า
ยาวแปด กิโล ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรเท่ากับมี หนึ่งจุด หนึ่ง จุด
ดู
นะครับ เพื่อที่จะเก็บ้น้ำด้วยความลาดชันของของลำน้ำเอง
โอ มัน มีทีมีหย่อยขนาดเลยนะเจ้า
จำเป็นต้องทำครับ
เพราะอะหยังเจ้าเรื่องการทำฝาย
เพราะอะไรอย่างเพราะว่าความลาดชันของของภูมิประเทศ
อ่า
ถ้าเราบ่มีฝายเนี่ยหน้าแล้งจะบ่สามารถเก็บกักน้ำได้
เจ้า
แต่พอถึงหน้าฝนเราเปิดฝายน้ำก็จะสามารถพร่องน้ำได้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำขังจะบ่มี
อ่า
นะครับ อันนี้ก็ สามารถแก้ได้ตึงน้ำแล้ง แก้ได้ตึงน้ำท่วม
เจ้า อ่า
ของชุมชนยังตะวาวันซืนเนี่ยฝนตกหนักๆนะครับก็สามารถพร่องน้ำได้ภายในชั่วโมงเดียว
ฝนตกหนักแม่นเจ้า อืม
และน้ำก็บ่ได้ท่วมในชุมชน
เจ้า เอาใจอี้เลยแล้วกันเจ้าทนายกให้ฮู้เจ้าถึงเรื่องความรู้สึกเนาะ พอเขาตั้งเก้ามาตั้งแต่แรกเนาะ ตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็เริ่มมาจริงจังในเรื่องของการพัฒนาลำน้ำโจ้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้ว
ครับ
ตีอันสันทรายหลวง ณ บัดก่อนกับบัดเดล มีความคิดเห็นหรือความรู้สึกจะใดกับผลงานชิ้นโบแดงนี้ของเจ้า
ก็ต้องบอกว่ายินดีนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจกับพี่น้องสันทราย
อืม เจ้า
นะครับ ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเสนอความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ถือว่าบุกป่าฝ่าดงก็ได้
เจ้า
เพราะว่าจากที่มันเป็นลำห้วยที่มันอุกคนเข้ามาได้นะครับวันนี้เราก็มาฟื้นจนสภาพขึ้นมาเป็นที่น่าชื่นชม
อืม เจ้า เจ้า
แล้วก็สามารถภายๆมาก็ชื่นชม
อืม
สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะครับ
เจ้า
แถมปอต้นไม้ที่ปลูกไว้บัดเฉพาะก้าให้มันสวยมันงาม ยังเก็บยังกินได้อยู่เป็นเป็นอย่างพืชผักสวนครัวได้อยู่ตัวเอง
อื ม เจ้าแล้วอยากจะต่อยอดในมิติทางด้านไหนแหมพ่องเจ้า
ครับผม ตอนนี้เราจะเติมสวนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรามีสวนของเราอยู่แล้ว
อืม
จะมีสวน
เจ้า
สิบห้า นาทีที่ชาวบ้านอยู่ในบ้านสามารถวิ่งออกมาโดยมีสวนเป็นตัวเชื่อม
อืม ดอ โอ
แฮมจุดหนึ่งก็คือตอนนี้เราทำมาสุดลำน้ำ
้ เจ้า
แม่ขาวละ ยังเอามาถึงจนถึงต่อแดนน้ำแม่ขาว
เจ้า
ห่างไปแห่งประมาณ ห้าร้อย เมตร กำลังจะประสานกับหน่วยงานบอกว่าจะเป็นกรมเจ้าท่าเพื่อที่จะต้องเสริมตางเตียวเข้ามาสัก
อืม
ห้าร้อย เมตร เพราะแหม
เจ้า
ห้าร้อย เมตรเขาแปลงขัว
เจ้า
ก็จะบางส่วนเนี่ยถ้าไผ่ไปจอดรถไว้ที่เซ็นทรัลเฟสเนี่ย
เจ้า
แค่เตียวแค่ล่นไปจนถึงสวนเทศบาลห่างจากเซ็นทรัลเฟสไป
ได้
สี่ กิโลเกิงเนี่ย
เออ
ได้สบาย
สบายเลยเป็นมินิมาราธอนได้เลย
อ่าได้เลยครับ
บรรยากาศดีนะเจ้าคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากจะได้ไปออกกำลังกายแล้ว
ครับ
ได้ไปใช้ชีวิตแบบ slow life เหียสักน้อยก็ยังดีเนาะเนาะเราจะได้เบรกการใช้ชีวิตแบบเร่งด่วนในห้อง
แม่นครับ แฮมแฮมส่วนหนึ่งต้องอวด
เจ้า
เพราะว่ามันกลายเป็น ถ้าเราไปเงียบๆเนี่ยเราจะไปฟังเสียงนกเสียงอะไรอย่างเนี่ยเพราะว่านกกับตวยมากับต้นไม้ที่เขียวครึ้ม
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมมันนี่คือภาพล่าสุดเนาะ
นะครับ อันนี้เป็นส่วนจัด จัดดอกไม้เติมเข้ามาครับ
ตีเอ่อเจ้าตีมันจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามเทศกาลตัวเองก็จะมีการจัดสวนกันเกิดขึ้นตัวเอง
แม่น แม่น แม่นครับ
โดตามภาพนี่คุณผู้ชมมันนี่คือภาพจากแหล่งสถานที่จริงๆที่เฮามาให้คุณผู้ชมได้หันได้พอกันนะเจ้าไข่ตีอยู่ตังอำเภอตีบเจอยู่ตังสันทรายหลวงเนาะ
ครับ ถูกครับ ครับ ครับผม
ไปแอลกันได้สันทรายแม่แฟใกล้ๆหันก็ไปได้ดอยสะเก็ดไปได้อือ
ได้ครับ มาได้เลยครับแล้ว ครับแล้ววันที่สิบนะครับจะเป็นวันที่หมู่เฮาจะได้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
เจ้า แม่น
พระองค์ท่านรัชกาลที่สิบแห่งกำหนึ่งนะครับเจิญจวนไปที่ส่วนบริเวณลานพระพรหมตรงหมู่บ้านพิมุกนะครับเราจะจัดกิจกรรมหั่นนะครับ
เจ้าอืม เจ้า อืม
เทศบาลได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการนะครับ
เจ้า
ไปเป็นประธานเพื่อที่จะทำกิจกรรมจิตอาสาสำหรับลำน้ำ
อืม ดอ
โจ้ด้วยกันนะครับ
ถ้าสมมุติยังไก่ๆเป็นคนต่างพื้นที่เองนะเจ้าใครไปมีส่วนร่วมอีตัวนี้ได้ก็หา
ครับ เดี๋ยวมีส่งให้ครับเนาะ
อ่าได้เหมือนกันนะเจ้าเนาะถ้าลองเปรยๆกิจกรรมไฮไลท์พอจะมีไอ้อย่างพองนะเจ้าภายในงาน
เนี่ยครับผมได้ครับ กิจกรรมวันวันเปิดนี่วันที่ที่สิบนี่เราก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการไปจิตอาสาพัฒนามาช่วยกันให้ทุกคนมีมีส่วนร่วมในการดูแลลำน้ำแต่หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมเตียว
เจ้า อืม อ่า
ผ่อลำน้ำซึ่งจะเตียวตั้งแต่วงแหวนรอบกลางไปจนถึงสวนเลยสี่กิโลเกิงอันนั้นจะหาวันแห่งวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวันเหมาะเจิญกันเตียวผ่อลำน้ำไปผ่อดอกบัวในน้ำแล้วก็ไปผ่อกิจกรรมร่วมกันไปที่สวนสิริสุขอนันต์แห่งกำหนึ่งตอนสุดท้ายครับ
เจ้า โอ้ เจ้า เจ้า อ่า เจ้า อ่า มีหลากหลายกิจกรรมเลยนะเจ้ารองรับแหมหลากหลายงาน
ครับ แม่นครับ
แน่นอนว่ามันคงไม่ได้เป็นเรื่องของการพัฒนานะเจ้าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมลำน้ำยังอย่างยืนอย่างเดียวแต่มันจะเป็นมิติในเรื่องของการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจตัวเอง
ครับ ถูกครับ ครับ เศรษฐกิจก็จะเป็น
อืม
กาดหิมน้ำแล้วก็จะมีดนตรีในสวน
นั่น เจ้า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเสริมรวมไปถึงใกล้เข้าพรรษาก็จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมริมน้ำนะครับเจิญทุกกลุ่มทุกวัยดังนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่จะรองรับสำหรับทุกรายเลยครับผม
ดู เจ้าเอาละเจ้าสุดท้ายนี่ถ้าว่าไปสันทรายหลวงสันทรายหลวงมีของดีไอ้อย่างของห้าไว้ไปซื้อผลของฟงของฝาก
มีข้าวแตนมีเครื่องเงินแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบว่าจะเป็นแคบหมูอย่างหมูนี้ครับ
อ่า เจ้า อืม
แล้วเราก็พยายามที่จะให้เป็นจุดแวะพัก
เจ้า
หนึ่งเป้าหมายที่เราอยากจะให้เกิดก็คือมาเชียงใหม่ต้องไปสันทราย
อาเจ้าแม่น
เนาะค่รับเจอนักท่องเที่ยวไปแวะแอวตัวในพื้นที่
ปักหมุดกันได้เลยนะเจ้าสุดท้ายนี้ขอให้ท่านนายกเจ้าได้ฝากประชาสัมพันธ์หลากหลายกิจกรรมรวมถึงสวนสาธารณะสิริสุขอนันต์ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปแวะเวียนแอลกันพอเจ้า
ครับผม ครับผม ครับก็เชิญทุกท่านนะครับไปแวะเวียนเป็นพื้นที่ที่เราจะสามารถไปออกกำลังกายนะครับไปทำกิจกรรมในส่วนของครอบครัวโดยเทศบาลมีเป้าหมายที่ว่าสันทรายสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีคุณภาพชีวิตดีประชาชนมีส่วนร่วมครับ
เจ้า
ครับผม
วันนี้ในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าคุณณทีดำรงนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายหลวงที่เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการของเราในวันนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้เฮาย่างกันก่อนกำเดียวช่วงหน้ามาติดตามสภาพอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ